สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่27กันยายน2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่27กันยายน2568นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงคือเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซค์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพพิกัด140ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรศรีนินทีเด็ด99ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นพยัคฆ์สสมหมายพิกัด140ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือคชสารววิวัฒนานนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยสสต้อย8ริ้วพิกัด135ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือวันพิชิตสมคิดดียิ่งส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรักเมืองไทยกรวยในเมืองยิมพิกัด107ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย PAK 24ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยก24ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่27กันยายน2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซค์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพนะครับหรือว่าสิงห์มาวินหรือว่านกยีนลาดกระบังนะครับพิกัด140ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรปิยะก็เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับอายุ18ปีนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสัดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับตีนหน้าเร็วนะครับวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งและฟอร์มสดเลยนะครับ7ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับชนะมารวดทั้ง7ไฟและเป็นการชนะน็อกไปถึง4ไฟด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับมีมากัสเบนไฟแรงนะครับแล้วก็ทอนมวยไทยบันเทิงให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับสิงห์ปาล์มสอสำอางยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก138 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนทางด้านแก่นเพชรสิงห์มณีชัยที่เวทีราชดำเนินชก138 ปอนด์ล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับซอมบี้มานพยิมที่เวทีราชดำเนินชก138 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่13 สิงหาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟฟอร์มสดเลยนะครับและเป็นการชนะน็อกไปถึง2ไฟด้วยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงหราชเป็นนักชกจากจังหวัดภูเก็ตนะครับอายุ 17 ปีนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงเข่าในขวางหน้าแทงยัดไส้แรงและฟอร์มสดไม่แพ้กันด้วยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ขุนทัพนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมีคุณพัชกรนะครับพรหมณีนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนอามินเลซ่าสิทธิ์กรุงนะครับที่เวทีราชดำเนินชก147 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนซามูเอลเซเว่นมวยไทยนะครับนักชกจากอิตาลีนะครับที่เวทีราชดำเนินชก140 ปอนด์ล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนโมฮัมเหม็ดเลซ่านะครับเพชรสมานมวยไทยนะครับนักชกจากอิหร่านนะครับที่เวทีราชดำเนินชก139 ปอนด์เมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะรวดทั้ง3ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 171 เซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 174 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆเหลื่อมๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 50-60 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ 30-40 ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 68 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงิน 69-70 กิโลกรัมนะครับคู่นี้อย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับเป็นประเภทนักมวยฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่ช่วงหลังยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่ต้องบอกว่าสดเหลือหลายเลยนะครับ7ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะรวดทั้ง7ไฟและเป็นการชนะน็อกไปถึง4ไฟเลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงช่วงนี้ร้อนแรงจริงๆนะครับและก็ดูว่ากระดูกมวยของทางด้านฝ่ายแดงก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับหน้าเสือก็ชุดใหญ่กว่านะครับวันนี้ก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซด์นะครับวันนี้น่าจะบทเบียดนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านสิงหราชสิทธิ์คุณทัพนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซด์ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรศรีนินทีเด็ด99นะครับหรือว่าวันของโอม WKO หรือว่าสิทธิ์เชฟบุญธรรมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นพยัคฆ์สอสมหมายนะครับหรือว่าเดชเพชรสีทองหรือว่าสิทธิ์ซอนินะครับหรือว่าชื่อเก่าก็เด่นเกียรติภัทรพันธ์นะครับพิกัด140 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินก็เป็นนักชกจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับอายุ 24 ปีเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสัดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงไล่แขนขวางแทงยัดไส้แรงศอกคมนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99นะครับมีเสี่ยตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนน2ฝั่งโขง FA Group ที่ศึกวันลุมพินีชก142 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับแพ้นอกยกที่ 2 รักทุกคนเด็ดเพชรสีทองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก140 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนคชสารววิวัฒนานนท์ที่ตะวันนาบางกะปิชก143 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นพยัคฆ์เป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับอายุ 19 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าในเหนียวเปิดเกมปั้มตีแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย1ชัยวัฒน์นะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็มี1ชัยวัฒน์คำก้อนนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนชาติชนินนายกจอยปาจีนนะครับที่เวทีราชดำเนินชก137 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรวิชิตสิงห์มาวินที่เวทีราชดำเนินชก137 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนชาติมังกรช5พยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินชก138 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 170 เซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 173 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆเลื่อมๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาเป็นร้อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาประมาณ 70 ไฟกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่าครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 69 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ 66 ถึง 67 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะหนักกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดง3ไฟหลังสุดนี่ชกไว้ไม่เคยต่ำกว่า 140 ปอนด์เลยนะครับล่าสุดนี่ชก 143 ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินเด่นพยัคฆ์นะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ชกไว้ไม่เกิน 138 ปอนด์นะครับก็ดูว่าเวทปะทะทางด้านฝ่ายแดงดูจะหนักกว่านะครับวันนี้ชก 140 ปอนด์ด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะบีบลงมานิดหน่อยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเด่นพยัคฆ์ก็ต้องปล่อยๆขึ้นไปนะครับผมดูว่าเวทพิกัดนี้ทางด้านฝ่ายแดงน่าจะดูใหญ่กว่าดูได้เปรียบเวทพิกัดนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็จะได้เปรียบเรื่องหน้าเสือนะครับหน้าเสือดีนะครับก็มีทีมงาน1ชัยวัฒน์นะครับมาค้ำหน้าเสือนะครับเพราะว่าฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย1ชัยวัฒน์นะครับแล้วก็ใช้สีเสื้อคุณสมหมายสกุลเมตตาโปรโมเตอร์ด้วยนะครับก็ดูว่าหน้าเสือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ดูจะไม่เป็นรองนะครับแต่ว่าเวทปะทะดูเป็นรองนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินทีเด็ด99ครับกระดูกมวยดูดีกว่านะครับและเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างเด่นพยัคฆ์สสมหมายนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2รองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินทีเด็ด99ครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นไลท์เวท135 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็บวกแชมป์ประเทศไทยอีก1เส้นด้วยนะครับเท่ากับว่าคู่นี้นะครับคนชนะจะคว้าเข็มขัด2เส้นเลยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือคชสารววิวัฒนานนท์นะครับหรือว่ามังกรขาวทอคนโก้หรือว่าสารลังสิตนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยสสต้อย8ริ้วนะครับหรือว่า BCK ยิมนะครับชื่อเก่าก็ยอดแสนชัยศักดิ์ชัยโชตินะครับพิกัด135 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงคชสารนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับอายุ 30 ปี เป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับดักสัตว์แข้งขวางหน้าแทงยัดไส้แรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ววิวัฒนานนท์นะครับมีคุณวีรศักดิ์เพิ่มเพียรนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนสิงห์ดำสิงห์อาชาที่เวทีราชดำเนินชก137 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรศรีนินทีเด็ด99ที่ตะวันนาบางกะปิชก143 ปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนมานะชัยป่องเซเว่นฟาร์มนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับชก134 ปอนด์เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยเป็นนักชกจากจังหวัดพังงานะครับอายุ 27 ปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ BCK ยิมนะครับพอมีรายการที่เวทีเมืองกรุงนะครับโค้งสุดท้ายก็จะเก็บตัวต่อที่ค่ายมวยส.สมหมายนะครับก็อยู่ในความดูแลของคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับโดยมีทางด้านสสต้อยชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนไก่ป่าพอวิเศษยิมที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก132 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรพญาไทแสงมรกตที่มวยดีวิถีไทยชก132 ปอนด์นะครับแล้วก็หายไปประมาณ 9 เดือนนะครับกลับมาไฟแรกในรอบ 9 เดือนนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนเพชรน้ำงาม PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่เวทีราชดำเนินชก136 ปอนด์เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 172 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 170 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่นี่ชกมาประมาณคนละเป็น100ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 64-65 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 64 กิโลกรัมก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วถึง 3 ครั้งเลยนะครับโดยที่ครั้งแรกปี 59 เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินชัยที่เอาชนะคะแนนมาได้นะครับส่วนอีก 2 ครั้งที่เหลือนะครับปี 61 แล้วก็ปี 62นะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงคชสารที่เอาชนะคะแนนมาได้ทั้ง2ไฟล่าสุดนะครับเท่ากับว่าคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว3ครั้งสถิติทางด้านฝ่ายแดงดูจะดีกว่านะครับและช่วงหลังก็ดูว่าสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงก็ดูได้เปรียบด้วยเพราะว่ามีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยนี่ก็ถือว่ารายการชกไม่ค่อยต่อเนื่องผมดูร่างกายน่าจะดูเป็นรองนะครับกลับมาไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรน้ำงาม PK แสนชัยมวยไทยยิมก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เรือเวทีไปประมาณ 9 เดือนนะครับกลับมาหายใจไว้เพียง 1 ไฟในไฟล่าสุดผมดูว่าร่างกายน่าจะยังเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับคชสารววิวัฒนานนท์นะครับผมดูสภาพร่างกายดูดีกว่ามีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับและสถิติก็ดูได้เปรียบดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทรันชัยสสต้อย8ริ้วไปได้แบบสนุกนะครับแล้วก็คว้าเข็มขัด 135 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยบวกประเทศไทยอีก1เส้นมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับคชสารววิวัฒนานนท์ครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือวันพิชิตสมคิดดียิ่งนะครับหรือว่าเทคนิคปัตตานีหรือว่าสมคิดการไฟฟ้าส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรักเมืองไทยกวยในเมืองยิมนะครับหรือว่าอจิระเดชพิกัด107 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันพิชิตเป็นนักชกจากจังหวัดยะลานะครับอายุ 18 ปีเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดขวาคอล็อกลัดดีเหนียวแน่นหลักเหลี่ยมดีนะครับศอกคมแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอราวัณที่จังหวัดยะลานะครับมีบังลีนะครับร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มูดอนนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีคุณสมคิดดียิ่งเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเหนือธรณีพุทธประชาชื่นที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก110 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจิรวัตรที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก107 ปอนด์ล่าสุดนะครับก็อย่างแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้คะแนนประตักทองคำซินบีมวยไทยที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก107 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็แพ้รวดทั้ง3ไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรักเมืองไทยเป็นนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูอายุ 21 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงไล่แขนปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่กรวยในเมืองยิมที่หนองบัวลำพูนะครับมีเสี่ยวุฒิเมืองเลยเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้นอกยกที่4นะครับกุมารเวททตกุดน้ำใสที่จังหวัดขอนแก่นชก48 กิโลกรัมหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนโกโก้พดุงชัยมวยไทยยิมนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก106 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับเพชรแดงวันของโอม WKO ที่เวทีราชดำเนินชก107 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่10 กันยายนที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็ถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ160 เซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ168 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะสูงกว่าลอยกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละ50ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง52 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 52-53 กิโลกรัมนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับช่วงหลังนี่ยังแจ้งเกิดไม่ได้เลยนะครับสภาพร่างกายดูเป็นรองนะครับแล้วก็รายการชกก็ไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับเพราะว่าไฟนี้ก็เรื้อเวทีไปประมาณ4เดือนนะครับล่าสุดชกไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับไฟนี้ก็ถือว่าเรื้อเวทีไปประมาณ5เดือนนะครับร่างกายดูเป็นรองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกระดูกมวยดีนะครับหายไปนานเหมือนกันนะครับแต่ว่ากลับมาหายใจที่เวทีเมืองกรุงไว้แล้ว2ไฟในไฟล่าสุดนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มสวยด้วยนะครับก็ถือว่าร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักเมืองไทยกวยในเมืองยิมนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านวันพิชิตสมคิดดียิ่งนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักเมืองไทยกวยในเมืองยิมครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซค์นะครับฟอร์มสดหนักแรงนะครับกระดูกมวยดูได้เปรียบนะครับและหน้าเสือก็ชุดใหญ่กว่าด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซค์ครับคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินทีเด็ด99นะครับกระดูกมวยดูได้เปรียบกระดูกมวยดูดีกว่าเวทปะทะเวทปล่อยๆก็ดูใหญ่กว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินทีเด็ด99ครับและคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับคชสารววิวัฒนานนท์นะครับร่างกายดูดีกว่านะครับมีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับและสถิติดูได้เปรียบดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับคชสารววิวัฒนานนท์ครับส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักเมืองไทยกวยในเมืองยิมนะครับกระดูกมวยดีนะครับหายไปนานแต่ว่ากลับมาหายใจไว้แล้ว2ไฟนะครับและโชว์ฟอร์มสวยด้วยผมดูร่างกายดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักเมืองไทยกลวยในเมืองยิมครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ